พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์ สัปดาห์ที่สี่เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือพงกษัตริย์ฉบับที่หนึ่งบทที่สาม ข้อสี่ถึงสิบสาม ครั้งหนึ่ง กษัตริย์ซาโลมอนเสด็จไปที่เมืองกิเบโอนเพื่อถวายเครื่องบูชา เพราะที่นั่น มีสักการสถานสำคัญมาก กษัตริย์ซาโลมอนทรงเผาสัตว์หนึ่งพันตัวเป็นเครื่องบูชาบนพระแท่น คืนนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่กษัตริย์ซาโลมอนในพระสุบินที่เมืองกิเบโอน พระเจ้าตรัสว่า จงขอสิ่งที่ท่านอยากให้เราประทานแก่ท่าน กษัตริย์ซาโลมอนทูลตอบว่า พระองค์ทรงสำแดงความรักมั่นคงยิ่งใหญ่ต่อดาวิดพระบิดาข้ารับใช้พระองค์ เพราะพระบิดาทรงดำเนินชีวิตเฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์ ความชอบธรรมและด้วยใจซื่อตรง พระองค์ยังทรงรักษาความรักมั่นคงยิ่งใหญ่นี้ต่อพระบิดา โดยประทานให้บุตรคนหนึ่งได้สืบพระบัลลังก์ ดังที่เป็นอยู่ในวันนี้ บัดนี้ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของข้าพเจ้า พระองค์ทรงตั้งข้าพเจ้าขึ้นเป็นกษัตริย์สืบต่อจากดาวิดพระบิดา แต่ข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ผู้รับใช้ของพระองค์ต้องปกครองประชากรที่ทรงเลือกสรร ซึ่งเป็นประชากรจำนวนมากจนนับไม่ถ้วน ขอประทานความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อจะได้ปกครองประชากรของพระองค์อย่างยุติธรรม และรู้จักวินิจฉัยแยกความดีจากความชั่ว ถ้าพระองค์ไม่ประทาน ใครเล่าจะปกครองประชากรจำนวนมากเช่นนี้ของพระองค์ได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัยที่กษัตริย์ซาโลมอนทูลขอเช่นนี้ พระเจ้าจึงตรัสตอบว่า เพราะท่านได้วอนขอเช่นนี้แทนที่จะวอนขอชีวิตยืนยาวหรือความมั่งคั่ง หรือขอให้เราทำลายชีวิตของศัตรู แต่ได้ขอความเข้าใจเพื่อจะตัดสินอย่างถูกต้อง เราจะทำตามที่ท่านขอ เราจะให้ความเข้าใจและปรีชาญาณในการตัดสิน อย่างที่ผู้ใดไม่เคยมีมาก่อน หรือจะมีในภายหลัง สิ่งที่ท่านไม่ได้ขอเราก็จะให้ด้วย คือความมั่งคั่งและเกียรติยศ อย่างที่ไม่มีกษัตริย์องค์ใดเคยมี บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่หก ข้อ สามสิบถึงสามสิบสี่ เวลานั้น เมื่อบรรดาอัครสาวกกลับมาเฝ้าพระเยซูเจ้า และทูลรายงานให้ทรงทราบถึงทุกสิ่งที่เขาได้ทำและได้สอน พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงมาพักผ่อนกับเราตามลำพังในที่สงัดระยะหนึ่งเถิด เพราะมีคนไปมาจนเขาไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะกินอาหาร พระเยซูเจ้าจึงทรงลงเรือไปยังที่สงัดพร้อมกับบรรดาอัครสาวก ประชาชนหลายคนเห็นพระเยซูเจ้ากับบรรดาอัครสาวกแล่นเรือออกไป ก็คาดคะเนได้ว่าพระองค์จะทรงไปที่ใด จึงรีบเดินเท้าออกจากเมืองต่างๆไปที่นั่นและไปถึงก่อน เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือ ทรงแลเห็นประชาชนจำนวนมากก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเป็นดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยง พระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนเขาหลายเรื่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระอัสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ผู้เขียนประวัติของกษัตริย์ซาโลโมนตั้งข้อสังเกตว่า พระองค์ทรงมีคุณสมบัติสามประการคือ หนึ่ง ความปรีชาฉลาด สอง เป็นนักก่อสร้าง และสาม ร่ำรวย แต่คุณสมบัติที่เด่นที่สุดก็คือความปรีชาฉลาด ตัวบทพระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าประทานให้กษัตริย์ซาโลมอนมีพระปรีชาญาณและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ทรงมีความรอบรู้เหลือคณนานับ ประดุจเม็ดทรายที่ชายทะเล พระปรีชาญาณของกษัตริย์ซาโลมอนยิ่งใหญ่กว่าปรีชาญาณของชาวตะวันออกทั้งหลาย และมากกว่าปรีชาญาณทั้งหมดของอียิปต์ พระองค์ทรงเฉลียวฉลาดกว่าทุกคน กิตติศัพท์ของพระองค์แผ่ไปถึงบรรดาชนชาติที่อาศัยอยู่โดยรอบ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์สุภาษิต สามพัน บท และบทเพลงของพระองค์มีจำนวน หนึ่งพัน กับห้าบท พระองค์ตรัสเรื่องต้นไม้ได้ตั้งแต่ต้นสีดาในเลบานอนไปจนถึงต้นหุสบที่ขึ้นอยู่ตามกำแพง พระองค์ตรัสเรื่องสัตว์เลี้ยง นก สัตว์เลื้อยคลาน และปลาชนิดต่างๆได้ ผู้คนจากชาติต่างๆที่ได้ยินเรื่องพระปรีชาญาณของพระองค์ก็ส่งคนมาฟัง พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในทุกเรื่อง ทรงแสดงความปรีชาฉลาดออกมาในการตัดสินเรื่องหญิงสองคนที่แย่งลูกกัน เพราะคนหนึ่งนอนทับลูกของตนตาย จึงไปแย่งลูกของหญิงอีกคนหนึ่ง อ้างว่าเป็นลูกของตน ทั้งสองทะเลาะกันและนำเรื่องมาให้กษัตริย์ตัดสิน และพระองค์ก็ตัดสินอย่างชาญฉลาด ทรงเป็นนักปกครองที่รู้จักจัดการบริหารภายในราชอาณาจักร และในการติดต่อกับประเทศอื่น ก็ทรงมีแผนอย่างชัดเจนและชาญฉลาด พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถในเรื่องวรรณกรรมและศิลปะด้วย แต่ที่สำคัญตัวบทเน้นชัดว่าความเฉลียวฉลาดเหล่านี้เป็นของประทานของพระเจ้าที่ซาโลมอนได้รับที่สักการสถานกิเบโอน หลังจากที่ได้ภาวนาและถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้า คำถามก็คือซาโลมอนภาวนาอย่างไร พระเจ้าจึงพอพระทัยและประทานตามที่พระองค์ขอ คำตอบคือประการแรก พระองค์ทรงมีความสุภาพถ่อมตน ทรงทูลพระเจ้าว่า ข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ประการที่สอง พระองค์ไม่ได้ขอเพื่อตนเอง แต่ทรงขอพระเจ้าได้ทรงประทานความสามารถในการตัดสิน และรู้จักวินิจฉัยระหว่างความดีและความชั่ว สรุปก็คือ รู้จักขอเพื่อการปกครอง ทรงขอสำหรับผู้อื่น พระเจ้าทรงพอพระทัยการทูลขอเช่นนี้ พระองค์ตรัสกับซาโลมอนว่า เราจะทำตามที่ท่านขอ เราจะให้ความเข้าใจและปรีชาญาณในการตัดสิน อย่างที่ผู้ใดไม่เคยมีมาก่อน หรือจะมีในภายหลัง สิ่งที่ท่านไม่ได้ขอ เราก็จะให้ด้วย นั่นคือความมั่งคั่งและเกียรติยศ อย่างที่ไม่มีกษัตริย์องค์ใดเคยมี เมื่อเราอ่านพระวาจาแล้ว ก็หันมาอ่านชีวิตของเราเอง และถามตนเองว่า ฉันมีท่าทีอย่างไรในการภาวนา มีความสุภาพถ่อมตน เช่นกษัตริย์ซาโลมอนหรือไม่ ลองพิจารณาการภาวนาของฉันดูสิ โดยปกติฉันภาวนาขออะไรจากพระบ้าง เพื่อตัวฉันเองหรือเพื่อผู้อื่น การภาวนาแบบซาโลมอนเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า พระองค์ทรงประทานให้มากกว่าที่ท่านขอเสียอีก เกี่ยวกับเรื่องนี้เรานึกถึงข้อความจากพระวรสารโดยนบุลูกาบทที่หกข้อสามสิบแปดที่ว่า จงให้แล้วพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสัตย์เต็มทนานอัดแน่นจนล้น เพราะว่าท่านใช้ทนานใดตวงให้เขา พระเจ้าก็จะทรงใช้ทนานนั้นตวงตอบแทนให้ท่านด้วย ขอให้ชีวิตของท่านเปี่ยมล้นด้วยพระพรของพระเจ้าตลอดวันนี้ครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน